เชียร์ต่อไม่รอแล้วนะ เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย มีแข่ง สิบแปด สิงหาคม ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตารางอัดแน่นตลอดครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์เอเชีย คัดโอลิมปิกรอบแรก และเอเชียนเกมส์วอลเลย์บอลหญิงไทยหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ ซี วี League สองพันยี่สิบสาม ก็มีทัวร์นาเมนต์อื่น รออยู่ให้แฟนๆกีฬาชาวไทยติดตามต่อทันที ซึ่งแต่ละการแข่งขันยิ่งใหญ่และสำคัญไม่แพ้กันเลย มีผลต่อทั้งอันดับโลกและโอกาสเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ตารางแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันในรายการวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ที่เมืองเลออนและเมืองอาสวันกาเลนเตส ประเทศเม็กซิโก ในรอบแรกทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับเม็กซิโกเจ้าภาพ อียิปต์และญี่ปุ่น ต้องทำผลงานให้ดีที่สุด สอง อันดับแรก จึงจะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย สามารถดูการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube Volleyball World โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกา อียิปต์พบไทย วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา เม็กซิโกพบไทย วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกา ไทยพบญี่ปุ่น วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง กลับมาจัดในประเทศไทย ที่นครราชสีมาอีกครั้ง ในรอบ สิบ ปี แข่งขันวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชาติชายหอ ทัวร์นาเมนต์นี้โค้ชด่วน เตรียมจัดเต็มผู้เล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบ หวังคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ในบ้าน หลังจากชุดเจ็ดเซียนทำได้มาแล้ว ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อปี สองพันสิบสาม ส่วนช่องทางถ่ายทอดสดดูได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกโอลิมปิก แข่งขันระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่ม สี่ เมืองลอส ประเทศโปแลนด์ ทีมชาติไทยเจองานหินอยู่ร่วมทีมกับโปแลนด์เจ้าภาพ สโลวีเนีย เกาหลีใต้ โคลอมเบีย เยอรมนี สหรัฐอเมริกา และอิตาลี สองทีมที่ทำผลงานดีที่สุดเท่านั้นที่จะได้เข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกรอบสุดท้าย ณ ปารีสฝรั่งเศสในปีหน้า แฟนกีฬาสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ปิดท้ายโปรแกรมแข่งขันของปีนี้ด้วยวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า แข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม ที่เมืองหางโจวประเทศจีน การแข่งขันรอบแรกแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ สาย ทีมนักตบสาวไทยเจองานเบาอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไต้หวันและทีมชาติมองโกเลีย คาดว่าจะเข้ารอบต่อไปได้อย่างแน่นอน รูปแบบการแข่งขันรอบแรกจะเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมด ถ้าทำผลงานอยู่ในอันดับหนึ่งกับสอง ก็จะผ่านเข้ารอบสองต่อไป ทีมไทยที่อยู่สาย บี หากผ่านเข้ารอบสำเร็จจะเข้าไปเจอกับอันดับหนึ่งและสองของสาย C ที่ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ เวียดนาม เนปาล จากนั้นจะนำผลงานการแข่งขันมาจัดอันดับ โดยเอาที่หนึ่งและที่สองเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Aindravudh thethaiger dot com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ